สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ กระซิบบอกเล่ามาแนะนำรถกระบะสวยๆให้ชมอีกแล้วนะคะ วันนี้พามาชมกับ Isuzu D Max Hi lander สี่ ประตูค่ะ คันนี้เป็นรถกระบะมือสองปี ศูนย์หก นะคะ ราคาถูกๆค่ะทุกท่าน รถสวยด้วยนะคะ ขายเงินสดในราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ราคาถูกๆเลยนะคะ ขับดี เครื่องยนต์แน่นๆ สภาพพร้อมใช้ ขายต่อก็ได้กำไรนะคะ ราคานี้นะคะ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดาค่ะ เชื้อเพลิงดีเซลนะคะ เครื่องดีเดินนิ่งๆ ไม่ควันไม่ไอค่ะ เกียร์ดีไม่มีปัญหาเรื่องความร้อนนะคะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลวิ่งทางไกลได้สบายค่ะ ช่วงล่างดีคัสซีไม่ผุสีสวยกระบะไม่ผุด้วยนะคะ มีดิสเบรกสองล้อ ล้อแม็กขอบสิบเจ็ด สวยๆ ดอกยางเต็ม สีรอบข้างนี่ก็มีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะคะ หน้าเดิมหลังเดิมค่ะ เล่มเอกสารครบนะคะ ภาษีพรบปีหกหกนะคะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เป็นเจ้าของได้เลยค่ะ รถสวยมาก แอร์เย็น กระจกเป็นไฟฟ้า ปรับข้างไฟฟ้าได้นะคะ มีแอร์แบ็กสองลูก แล้วมีเครื่องเล่นเสียง ซี ดี ยู เอส บี นะคะ ใช้งานกันได้ปกติ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยค่ะ ห้องเครื่องสวยๆนะคะ ท่านใดสนใจรถยนต์คันนี้นะคะ ท่านสามารถไปดูรถกันได้ที่จังหวัดนครปฐมค่ะ เบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ให้ที่ใต้คลิป สามารถติดต่อเจรจานัดหมายกันได้โดยตรงเลยนะคะ เพื่อประโยชน์ของท่านเอง ถ้าถูกใจขอแนะนำให้ไปดูไปทดลองขับด้วยตนเองค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ